สวัสดีค่ะ วันนี้นักสื่อสารสังคมตำบลห้วยไร่ จะพามาเยี่ยมชมครัวเรือนที่ทีมเราได้มาสนับสนุนส่งเสริมจนประสบความสำเร็จ ค่ะแม่ มื้อนี้ก็นักสื่อสารสังคมตำบลห้วยไร่ของเรานะคะ ทีมงานก็มาเยี่ยมแม่ในฐานะคนตกเกณฑ์ จปท เนาะ ตกเกณฑ์ TP-MAP ด้านรายได้ แล้วทีนี้ก็สิมาสอบถามสารทุกข์สุขดิบน่ะ แล้วมื้อนี้สิไปใดคะเนี่ย
ตลาดวังมนค่ะ
ไปตลาดวังมน ค่ะ ไปจักโมงคะอาทิตย์หนึ่งเนี่ย
3 โมงค่ะ
ค่ะ แล้วขายผักนี่ขายมาโดนหรือยังคะ
ประมาณ 2-3 ปีค่ะ
2-3 ปี แต่ก่อนเฮ็ดหยังคะ
ผักค่ะ ปลูกผัก พืชผักค่ะ แต่ก่อนแม่นี่ก็ฮุกยากหลายหลาย
ค่ะ
มีอันเทิงลูกเทิงหลาน อยู่มาแม่ก็เป็นปวดขาเนาะ เดี๋ยวนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ
แล้วขายของนี้ได้ดีบ่คะเนี่ย
ได้อยู่ค่ะ
พอได้อยู่บ่ ตะกี้ปลูกผักหยัง
ปลูกโหระพาค่ะ
แต่มันกับขายของนี่กับปลูกผักอันไหนดีกว่ากัน
ขายของดีกว่า
เอาเงินทุนมาจากใดคะ
เอามาจากกองทุนบ่
จะเอามา กองทุน
แม่รู้บ่คะว่า มีเงินกองทุนหมู่บ้าน
จ้ะ
แม่รู้บ่คะว่าหมู่ 12 เพิ่นมีกองทุนหมู่บ้านให้กู้ยืม
ค่ะ
แล้วแม่ได้กู้บ่คะ
กู้ค่ะ
แม่กู้มาเฮ็ดหยังแด่ล่ะคะ
กู้มาลงทุนนี่นะคะ
ซื้อรถบ่
จ้ะ
ซื้อรถแล้วก็ซื้อของมาขายนี่เด้อค่ะ
จ้า
ซื้อมาต่อยอด ซื้อมาไปขายของตามตลาด
แล้วก็เอามาซื้อเมล็ดพันธุ์ผักมาปลูกแม่นบ่
ค่ะ
จ้ะ แล้วปลูกแล้วนี่เฮาใช้สารเคมีบ่ บ่ใช้
บ่ใช้หรอกค่ะ
แล้วเงินเหลือบางส่วนนี้เอาไปซื้อในชุมชนเพื่อมาเพิ่มกับของเฮา
ค่ะ
ที่มันบ่หลายแม่นบ่
ค่ะ
แล้วก็ไปออกตลาดได้ทุกมื้อ
ค่ะ
แล้วทีนี้แม่มีรายได้มื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งจักร้อย
ยังได้ก็ 300 400
300 400 แสดงว่าเดือนหนึ่งเขาก็ได้หลายเติบ
ค่ะ
พอจุนเจือในครัวเรือนได้เนาะ
ค่ะ
เออ แล้วทำให้คนในครัวเรือนพ้น
มีชีวิตที่ดี
มีชีวิตที่ดีขึ้น
ค่ะ
จ้ะ
ครับสวัสดีครับ ผมนายสังวานผิวพองเป็นประธานคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้าน บ้านปากเหมืองแบงหมู่ที่ 12ตำบลห้วยไร่นะครับ ครับมื้อนี้ผมก็ได้เข้ามาเยี่ยมลูกบ้านนะครับ หรือว่าสมาชิกของกองทุนหมู่บ้าน ซึ่งทราบข่าวจากทางคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ ว่าเพิ่นนั่นตกเกณฑ์จปทนะครับ ในปีงบประมาณ 2566 นี้นะครับ ผมก็เลยได้เดินทางเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับทางด้านที่จะส่งเสริมอาชีพนะครับ ให้กับทางคุณนำมาคำจักรนะครับ ซึ่งเป็นครัวเรือนที่ตกเกณฑ์จปทในปีนี้นะครับ ครับเป็นอะไรครับในปีนี้ที่ประกอบอาชีพอย่างแรครับ
ก็ค้าขายนี่นะคะ
ค้าขาย
ค่ะ
ครับซึ่งกองทุนหมู่บ้านของเขาก็มีงบประมาณนะครับ ในการที่จะช่วยเหลือ
ค่ะ
สำหรับผู้ที่ตกเกณฑ์จปทนะครับ ให้มาลงทุน ในการส่งเสริมด้านอาชีพ
ค่ะ
ได้นำมาทำมาค้าขายแล้วก็ซื้อรถตรงนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมอาชีพของตนเอง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็นำไปขาย
เลขเข้ามาจ้าเลขเข้ามาผักสดๆใหม่ๆ จากสวนผักออร์แกนิกปลอดสารนะคะ10 บาท10 บาทค่ะ
ทีมนักสื่อสารสังคมตำบลห้วยไร่
ใช้ความคิดสร้างสรรค์ให้เต็มศักยภาพ